กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะครับก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ Rampage วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับวันนี้เนี่ยใน Rampage นะครับมีทั้งหมด สาม คู่ด้วยกัน ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ คู่แรกนะครับ Royal Rampage มีนักมวยปล้ำ ยี่สิบ คนอยู่บนเวทีนะครับตัวแมตช์โดยรวมเนี่ยโอเคนะครับคือถึงแม้จะไม่ได้โดดเด่นทุกคนเนี่ยแต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าออกมาดีครับพวกตัวสำคัญสำคัญก็ตกจากเวทีด้วยเหตุผลที่ดีอ่ะมันมี spot ต่างๆให้ดูเกือบจะตลอดทั้งแมตช์ ทุกคนที่ออกมานะครับได้มีช่วงโชว์ของไม่มากก็น้อย ถึงแม้ตัวแมตช์มันจะไม่ได้ดุเดือดมากนะครับแต่โดยรวมก็ค่อนข้างโอเค ตอนจบนะครับ Brody King เนี่ยใส่ Sleeper Hold Darby Allin จนสลบแล้วก็ร่วงตกเวทีไป คู่ที่สองนะครับฮิโรกิโกโตโยชิฮาชิเจอกับยังบัก ตัวแมตช์ดีเลยครับ มันตรงกับคอนเซปต์ที่พวกเขาท้าทายกันไว้ในตอนแรกครับทุกคน คือเรื่องของความเป็นทีมที่พวกเขาเถียงกันเนี่ย ตัวแมตช์มันก็เลยมีความเป็นทีมมากๆอย่างเห็นได้ชัดนะครับ มีการเข้ามาทำอะไรด้วยกันตลอด มี double team ที่มากมาย จังหวะต่อเนื่องที่ใส่กันรัวๆนะครับ ในด้านของท่าหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ทำได้ดีไม่ตกหล่น ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ดีเลยนะครับ ตอนจบเนี่ยยังบักใส่ Meltzer Driver กดนับสามเอาชนะไป ตัดภาพมาที่การสัมภาษณ์ก่อนคู่เอกนะครับไนล่าโรสเนี่ยบอกว่าตั้งแต่โทนี่สตอร์มมาที่นี่ เธอก็เข้ามาขัดขวางเส้นทางของฉัน ฉันคือผู้ท้าชิงอันดับหนึ่ง ทุกอย่างต้องวิ่งมาหาฉัน สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยโทนี่สตอร์มสามารถเอาชนะมารีน่าไปได้ แต่คืนนี้ฉันจะจัดการเธอเอง โทนี่สตอร์มบอกว่าการแพ้ใน Forbidden Door เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าฉันจะหยุดทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันจะกลับมาเจอกับ Thunder Rosa อีกครั้ง และฉันก็จะกลายเป็น aew Women Champion ตัดภาพมาคู่สามนะครับไนล่าโรสเจอกับโทนี่สตอร์ม ตัวแมตช์ไม่แย่ครับ แต่มีความพยายามให้ spot กับมารีนาเซอร์เฟียที่อยู่ข้างเวทีมากไปอ่ะ จนบางทีเรารู้สึกว่ามันมากเกินความจำเป็นไปหน่อยนะครับ การปล้ำกำลังใส่กันดุเดือดดุเดือดล่วงลงมามารีนาเซอร์เฟียเข้ามามีบทกำลังอัดกันต่อเนื่องต่อเนื่องมารีนาเซอร์เฟียเข้ามามีบทอีกแล้วนะครับ ก็เลยค่อนข้างที่จะรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปหน่อย การใส่ท่าต่างๆนะครับค่อนข้างดูดีแล้วก็รุนแรงใช้ได้ แต่ว่าตอนจบเนี่ยมันจบดื้อๆไปนิดนึงนะครับตอนจบเนี่ยโทนี่สตอร์มใส่ Jumping ดี ดี ที กดนับสามเอาชนะไป หลังจบแมตช์นะครับมารีนาเซอร์เฟียเนี่ยขึ้นมาลอบทำร้ายโทนี่สตอร์มก่อนที่ทันเดอร์โรซาจะออกมาช่วย สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรก Royal Rampage นะครับ Brody King เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ และกลายเป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่ง คู่ที่สองนะครับฮิโรกิโกโตกับโยชิฮาชิเจอกับยังบัก ยังบักสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สามไนล่าโรสนะครับเจอโทนี่สตอร์ม โทนี่สตอร์มเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ ตัวแมตช์สัปดาห์นี้ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับ Rampage อาจจะไม่ได้เดือดจัดแต่ว่าก็ไม่ได้แย่สักเท่าไหร่นะครับคู่ที่ทำให้ Rampage สัปดาห์นี้เนี่ยสนุกสนานก็คงหนีไม่พ้น Young Bucks ครับซึ่งทำได้ดีจริงๆนำเสนอเรื่องราวของตัวเองผ่านแมตช์ได้อย่างดีนะครับถึงแม้ move ต่างๆจะไม่ได้เร็วจัดไม่ได้แรงจัดแต่ในด้านของการเป็นทีมหรืออะไรพวกนี้ก็ทำได้ดีมากๆนะครับส่วนในด้านของเนื้อเรื่องเนี่ยก็คงไม่มีอะไรสักเท่าไหร่นะครับแต่ในช่วงท้ายของรายการเนี่ย Thunder Rosa ออกมาช่วยซึ่งก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่จะเป็นศึกใหญ่ครั้งล่าสุดนะครับโทนี่สตอมเนี่ยก็เป็นคนออกมาช่วย Thunder Rosa เป็นประจำตอนนี้เนี่ยตำแหน่งมันสลับกันนะครับคิดว่าก็คงเดี๋ยวมีชิงแชมป์กันอีกรอบแหละนะฮะแต่ในเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้รู้สึกตะขิดตะขวงใจสักเท่าไหร่นะครับแต่เรื่องที่น่าหงุดหงิดก็คือการพยายามยัด spot ให้กับมารีนาเซอร์เฟียโดยไม่จำเป็นนะครับคือนางต้องมีซีนตลอดอะไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องพยายามให้มีจังหวะของนางเยอะขนาดนั้นนะครับและในแต่ละจังหวะที่นางได้ perform เนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ aew Rampage นะครับ ต่อมาครับ aew Dynamite วันที่ หก กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับวันนี้เนี่ย aew Dynamite เปิดมาด้วยคู่แรกนะครับชิงแชมป์ ที เอ็น ที Champion วอร์ดโลครับเจอกับ Scorpio Sky ตัวแมตช์ไม่ได้แย่แต่ว่าก็ไม่ได้สนุกนะครับคือมันดูเฉื่อยเกินไปหน่อยสำหรับแมตช์ชิงแชมป์นะครับแถมเป็นแมตช์แบบ street fight ที่ไม่มีอาวุธใดๆอ่ะนะครับนอกจากเอาเข็มขัดฟาดกันทีเดียวแล้วก็ยกแก๊งขึ้นมาให้วอร์ดโลกกระทืบนิดหน่อยคือใช้คำว่า street fight ทั้งทีอ่ะมันควรที่จะมีเก้าอี้มันควรที่จะมีโต๊ะหรือเปล่ามันควรที่จะมีไม้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดแค่ขึ้นมาลุมไม่ผิดกฎกติกาก็จริงๆมันเป็นแมตช์ธรรมดาก็ได้นะหรือว่าเป็นแมตช์แบบ no ดี คิว อะไรเงี้ยก็น่าจะดีกว่านะครับและตอนสุดท้ายเนี่ยวอร์โลก็ได้แชมป์ไปอย่างไม่ยากเย็นนะครับตอนจบเนี่ยวอร์โล power bomb กดนับสามเอาชนะไปและกลายเป็นแชมป์ ที เอ็น ที คนใหม่ แต่พามาที่จอห์นม็อกซ์ลีย์นะครับจอห์นม็อกซ์ลีย์บอกว่าหลายคนเนี่ยต้องการสร้างชื่อเสียงโดยใช้ฉันเป็นเครื่องมือแต่คืนนี้โบดี้คิงจะเจอเรื่องที่ไม่คาดฝันฉันไม่รู้หรอกว่านายเป็นปีศาจแบบไหนแต่สิบวันที่แล้วเนี่ยฉันเอาชนะฮิโรชิทานาฮาชิไปแล้วแถมฉันยังเข้าไปอัดแบบเลือดสาดในกรงนั่นอีกคืนนี้ฉันจะป้องกันแชมป์ของฉันเอาไว้ฉันรู้ว่านายคือตัวอะไรแต่นายล่ะรู้ไหมว่าข้างในตัวฉันเนี่ยมีปีศาจแบบไหนอยู่มันทั้งหิวกระหายและโหดร้ายแชมป์เส้นนี้เนี่ยไม่ได้มีไว้สำหรับทุกคนแต่มันมีไว้สำหรับฉันในทุกๆวัน แต่ภาพมาที่หน้าเวทีนะครับคริสเตียนเคจกับลูชาซอรัสเปิดตัวออกมาคริสเตียนบอกว่าพวกนายยังคงอยากรู้สินะว่าทำไมฉันถึงหักหลังจังเกิลบอยพวกนายคิดว่าฉันเป็นคนเลวอย่างนั้นเหรอทำไมนายถึงไม่คิดซะหน่อยละว่าถ้าฉันทำผิดเนี่ยลูชาซอรัสจะมาอยู่กับฉันทำไม แมทฮาร์ดี้เปิดตัวออกมานะครับ แมทฮาร์ดี้บอกว่าคริสเตียนคริสเตียน นายน่ะออกมาพูดเพ้อเจ้อนายออกมาทำตัวระยำตำบอนแล้วก็มาหาข้อแก้ตัว ฉันกับจังเกิลบอยเนี่ยเป็นเพื่อนกัน เขาเชื่อนาย เขารักนาย แต่สุดท้ายแล้วนายก็หักหลังเขา คริสเตียนเคจบอกว่าเดี๋ยวนะ นี่นายจะบอกว่านายรู้จักจังเกิลบอยมากกว่าที่ฉันรู้จัก มากกว่าที่ลูชาซอรัสรู้จักอย่างนั้นเหรอ คืองี้นะ นายควรจะทำให้น้องชายเนี่ยกลับมาเป็นผู้เป็นคนมากกว่าจะมายุ่งเรื่องของคนอื่น แมทฮาร์ดี้บอกว่า ฉันเห็นว่านายทำอะไรกับเขา ฉันรู้จักนายมานาน นายหลอกใช้เขาเพื่อสร้างเม็ดเงินให้กับตัวเอง เหมือนกับที่ฉันหลอกใช้กลุ่มเก่าของฉัน ฉันเกลียดตัวเองแบบนั้น ฉันก็เลยเปลี่ยนตัวเอง และใช่ เรื่องราวต่างๆเนี่ยมันวุ่นวาย ฉันอาจจะต้องชดใช้สิ่งนั้น และฉันก็สมควรที่จะได้รับมัน แต่ฉันออกมาที่นี่เพื่อให้แน่ใจว่านายจะหลอกใครไม่ได้อีก คริสเตียนเคจบอกว่า ไม่เลย นายออกมาที่นี่เพราะอีโก้ของตัวเอง นายพยายามจะสร้างชื่อเสียงโดยใช้คนอื่นเป็นเครื่องมือ เพื่อน พ่อแม่ แฟนๆของนาย นายหลอกใช้พวกเขา และตอนนี้นายก็หลอกใช้น้องชายตัวเองเพื่อสร้าง moment ครั้งสุดท้ายของนาย ตอนนี้นายจะออกมาที่นี่และทำเป็นแคร์จังเกิลบอย เพราะนายรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยฉันคือคนที่โดดเด่นกว่าใน aew และนายไม่ได้เข้าใกล้ฉันด้วยซ้ำ ฉันจะบอกอะไรให้ น้องชายนายไม่ใช่ความอับอายของครอบครัวหรอก นายต่างหาก แมทฮาร์ดี้กับคริสเตียนเคจกระทืบกันนะครับ ก่อนที่แมทฮาร์ดี้เนี่ยจะโดนจับฟาดกับโต๊ะแล้วก็แยกย้ายกันไป ตัดภาพมาที่คูริโอกับแจ็คเฮเกอร์นะครับ แจ็คเฮเกอร์บอกว่าหมอนี่เนี่ยอาจจะคิดว่าตัวเองเจ๋ง แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขารู้ว่าฉันเนี่ยเจ๋งกว่าเขา ฉันอยู่เหนือกว่าเขา ฉันทำได้ดีกว่าเขา ฉันคืออดีตแชมป์โลกนะเว้ย นายไม่เคยเป็นอดีตแชมป์โลกด้วยซ้ำ ฉันไม่เคยแพ้ในการสู้แบบ เอ็ม เอ็ม เอ นายควรจะเคารพฉันบ้าง คูริโอบอกว่า ทุกคนเนี่ยไม่เคารพในสิ่งที่ไม่สมควรเคารพหรอก ฉันเอาชนะแซ็กเซเบอร์จูเนียร์นักมวยปล้ำที่เทคนิคดีที่สุดคนหนึ่ง และทีมของฉันเนี่ยเอาชนะทีมของนาย เอ๊ะ หรือทีมที่นายทำได้แค่เกาะเขาไปวันๆ เอาเถอะ ถ้านายเจ๋งสัปดาห์หน้ามาเจอกันหน่อย นายอาจจะไม่เคยแพ้ใน เอ็ม เอ็ม เอ แต่ฉันก็ไม่เคยแพ้ใน aew เหมือนกัน สัปดาห์หน้ามันจะกลายเป็น สามต่อศูนย์ ตัดภาพมาคู่สองนะครับ The Blade The Butcher เจอกับคีธลีแล้วก็ Swerve Strickland ตัวแมตช์โอเคครับ ถึงแม้มันจะมีช่วงแปลกๆอยู่บ้าง อาจจะเป็นเรื่องของจังหวะที่ไม่ตรงกันสักเท่าไหร่นะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยตัวแมตช์เน้นไปที่ความหนักเป็นหลักครับ คือไม่ได้มีความเร็ว ไม่ได้มีความพลิ้วอะไรมากมายนัก รวมทั้งมีการเล่าเรื่องการกระทบกระทั่งกันของคีธลีแล้วก็ Swerve Strickland อยู่เรื่อยๆนะครับ ตอนจบเนี่ยคีธลีกับ Swerve Strickland ใส่ double team เอาชนะไป หลังจบแมตช์นะครับ เพราะว่า House Hobbs กับ Ricky Starks ออกมาบอกว่าพวกเขาเนี่ยเป็น tag team ที่ดีที่สุด ยังบักเปิดตัวตามออกมานะครับ ยังบักบอกว่าขอโทษทีนะที่ออกมาขัดจังหวะ แต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยฉันไม่ต้องขอโทษด้วยซ้ำเพราะว่าพวกฉันเป็นคนสร้างสมาคมนี้ขึ้นมา พวกนายทำแมตช์ได้ดีก็จริง และมันก็กำลังดุเดือด มันกำลังไปได้สวยแหละ แต่พวกนายควรจะจำไว้ว่าทีมไหนคือทีมแรกของที่นี่ พวกนายทำได้ดีทั้งคู่ พวกนายทำได้แมตช์สี่ดาวครึ่ง นั่นยอดเยี่ยมไปเลย แต่พวกเราเอาชนะ Jurassic Express จนกลายเป็นแชมป์ เพราะงั้นเอางี้ไหม พวกเรามาเจอกันหน่อย แบบแท็กทีมสามเส้า จะได้รู้ว่าใครเจ๋งสุด ตัดภาพมาที่เอ็ดดี้คิงสตันเปิดตัวออกมานะครับ เอ็ดดี้คิงสตันบอกว่า เหตุผลเดียวที่ฉันออกมาที่นี่คือคริสเจริโก นายไม่ได้เลือดออกใน Blood and Guts ฉันเลยอยากเจอนายอีกรอบหนึ่ง ฉันจะได้ชิมเลือดของนายจริงๆสักที คริสเจริโกโผล่มาที่หน้าจอนะครับ แล้วก็บอกว่านายอยากชิมเลือดของฉันใช่ไหม ฉันมีอะไรจะให้ดู ไทคอนที่ปิดประตูรถทับมือของรูบี้โซโฮไปนะครับ ตัดภาพมาที่ Dark Order นะครับ บอกว่าพวกเขาเนี่ยจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ก่อนที่ คิว ที Marshall จะออกมาท้าทายลูกของโบดี้ลีนะครับ ให้มาเจอกันแบบหนึ่งต่อหนึ่ง แฮงแมนเพจเนี่ยเปิดตัวออกมากระทืบ คิว ที Marshall และ Dark Order ก็ลุมกระทืบ คิว ที Marshall ไปนะครับ ตัดภาพมาคู่ สาม ครับ Penta Oscuro เจอกับ Rush ตัวแมตช์โอเคครับ ไม่แย่เลย มีความว้าวความหนักดี ตัวแมตช์ค่อนข้างดุเดือดนะครับ ถึงแม้จะช้าไปบ้าง แต่ว่าจังหวะใส่ท่าใหญ่เนี่ยมันก็เป็นท่าใหญ่ที่รุนแรงจริงๆ ซึ่งชดเชยในเรื่องของความเร็วได้เป็นอย่างดี ตอนจบนะครับ Rush เนี่ยถอดหน้ากากแพนต้าแล้วก็รวบกดเอาชนะไป ตัดภาพมาคู่ สี่ นะครับ เดียเคมกับกันคลับ เจอกับลาเฟตอิน แล้วก็ฟูเอโกเดลโซ ตัวแมตช์ค่อนข้างไม่มีอะไรนะครับในแมตช์นี้เพราะว่าเป็นการเล่าเรื่องความไม่พอใจของทั้งสองทีมของเดียเคมแล้วก็กันคลับมากกว่า คือมีการต้อแต้ต้อแต้กันตลอดทั้งแมตช์นะครับ แต่สุดท้ายก็เอาชนะกันไปได้ ตอนจบนะครับแมคแคเตอร์เนี่ยใส่ Mic Drop ลงไป แต่ว่ากันคลับ tag เข้ามาแย่งกดนะครับ หลังจบแมตช์เนี่ยทั้งสองทีมก็แตกคอกัน ตัดภาพมาคู่ ห้า นะครับมารีนาเซอร์เฟียกับไนล่าโรสเจอกับทันเดอร์โรซาแล้วก็โทนี่สตอมตัวแมตช์โอเคครับ ไม่ได้สนุกมาก แต่ว่าก็ไม่ได้มีข้อผิดพลาดอะไรเยอะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ตัวแมตช์เนี่ยดำเนินไปเรื่อยๆครับ มีพลิกกลับบ้างในบางช่วง แล้วก็จบด้วย double team ที่ดี ตอนจบนะครับ Thunder Storm เนี่ยใส่ double team เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาคู่ หก นะครับ ชิงแชมป์ aew World Champion ชั่วคราว Brody King ครับ เจอกับจอห์นม็อกซ์ลีย์ตัวแมตช์ซัดกันหนักดีครับ ถือว่าโอเคเลย เน้นกันแต่ละดอกคือแบบเจ็บปวดรวดร้าวกันไปนะครับ แสดงให้เห็นถึงจุดเด่นของทั้งคู่ที่มีความบ้าเลือดไม่กลัวเจ็บนะครับ ดาหน้าซัดหมัดกันอย่างเดียว ท่าทุ่มต่างๆในแต่ละช่วงเนี่ยก็ทำได้โอเค ถึงแม้จะมีช่วงที่ดูช้าๆ แล้วก็งงๆอยู่บ้างนิดหน่อย แต่โดยรวมแล้วตัวแมตช์ก็สนุกดีนะครับ ตอนจบนะครับ จอห์นม็อกซ์ลีย์เนี่ยใส่ Bulldog Choke เอาชนะไป สรุปเหตุการณ์กันหน่อยนะครับ เหตุการณ์แรกคริสเตียนเคจกับลูชาซอรัสเนี่ยกระทืบแมตต์ฮาร์ดี้เหตุการณ์ที่ สอง ครับคอร์ดิโอกับแจ็คเฮเกอร์นะครับท้าเจอกันในสัปดาห์หน้า เหตุการณ์ที่สามนะครับจะมีการชิงแชมป์แท็กทีมแบบสามเส้า ยังบักจะป้องกันแชมป์กับ Swerve in Glory นะครับแล้วก็ริกกี้สตาร์ค Powerhouse Hobbs เหตุการณ์ที่สี่นะครับคริสเจริโกเนี่ยลอบทำลายรูบี้โซโฮเหตุการณ์ที่ห้าครับเดียเคมกับกันคลับแตกทีมกัน สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกชิงแชมป์ ที เอ็น ที วอร์ดโลเจอสกอร์ปิโอสกายนะครับ วอร์ดโลสามารถเอาชนะและกลายเป็นแชมป์คนใหม่ คู่ที่ สอง ครับ The Blade The Butcher เจอคีธลีกับ Swerve Strickland นะครับ คีธลีกับ Swerve Strickland เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สาม Penta Oscuro เจอกับ Rush นะครับ Rush เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สี่ เดียเคมกันคลับนะครับ เจอกับฟิตอินแล้วก็ฟูเอโกเดลโซเดียเคมกับกันคลับเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ห้า มารีนาเซอร์เฟียกับไนล่าโรสนะครับ เจอกับทันเดอร์โรซาแล้วก็โทนี่สตอมทันเดอร์โรซากับโทนี่สตอมเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ หก ชิงแชมป์ aew World Champion ชั่วคราวนะครับ Brody King เจอจอห์นม็อกซ์ลีย์จอห์นม็อกซ์ลีย์สามารถเอาชนะไปได้ แมตช์ใน Dynamite วันนี้นะครับเน้นไปทางหนักเป็นหลักเลยนะครับไม่มีความพิ้วไม่มีความเร็วสักเท่าไหร่ เน้นไปทางเล่นจริงเจ็บจริงอัดกันตุบตับหนุบหนับตลอดทั้งอีเวนต์นะครับซึ่งก็ถือว่าดีแหละเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับในด้านของเนื้อเรื่องเนี่ยการได้แชมป์ของวอร์ดโลนะผมรู้สึกว่ามันง่ายไปหน่อยทุกคน คือตอนนี้เนี่ยแชมป์ ที เอ็น ที คุณค่ามันค่อนข้างที่จะ drop ลงพอสมควรนะครับคือนึกจะแพ้ก็แพ้เนื้อเรื่องอะไรก็ไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่ เข้าใจว่าสกอร์ปิโอสกายเนี่ยอาจจะเพิ่งหายเจ็บกลับมา ก็เลยปูเนื้อเรื่องกันไม่ได้เต็มที่ แต่คือขอให้มันมีให้มันดูจริงจังมากกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งก็น่าจะดีกว่านะครับแถมตัวสกอร์ปิโอสกายก็ค่อนข้างที่จะแพ้อย่างหมดรูปเลยนะไอ American Top Team ขึ้นมาเนี่ยอดีตแชมป์ ยู เอฟ ทรง ยู เอฟ ซี โดนวอร์โลกระทืบยับหมดนะครับสกอร์ปิโอไม่เหลือบารมีของแชมป์เลยสักนิดเดียวในแมตช์นี้นะครับมันก็ทำให้คุณค่าหรือว่ามูลค่าที่เขาสร้างขึ้นมามาถูก drop ลงไปอย่างรวดเร็วนะครับ ตัดภาพมาในด้านที่เนื้อเรื่องของคนเหงามาเจอกับคนเหงานะครับคือคริสเตียนเคจกับแมตต์ฮาร์ดี ตอนนี้เนี่ยตัวที่มีส่วนร่วมของทั้งคู่มาปล้ำไม่ได้ทุกคนจังเกิลบอยเจ็บนะครับทำให้คริสเตียนเคจที่กำลังจะปูเนื้อเรื่องมาเจอกับจังเกิลบอยเนี่ยเคว้งไปเลย ไม่รู้ว่าจะเอาตัวไปลงที่ไหนดี หลังจากที่ turn heel ไปอย่างชัดเจนนะครับในด้านของแมตต์เองเนี่ยเจฟก็ทำการบำบัดอยู่ หลังจากที่แมตต์ฮาร์ดี้ชักชวนน้องชายเข้ามาสู่ aew นะครับและมั่นใจมากๆว่าน้องชายของเขาเนี่ยจะไม่ได้เป็นพวกขี้เหล้าเมายาอีกต่อไป ก็ มาร่วมทีมกันกับน้องชายนะครับแล้วก็ทิ้งกลุ่มของ Hardy Family Office ไป มารวมเป็น The Hardy แทนนะฮะวีแววที่จะไปได้สวยกับน้องชายสุดที่รักเนี่ยก็จบลงนะครับหลังจากที่เจฟฮาร์ดี้โดนจับข้อหาเมาและขับอีกครั้ง ทำให้ตอนนี้เนี่ยแมตต์ฮาร์ดี้ก็เคว้งอีกคนครับหลังจากที่เออเจฟโดนจับไปพลาดการชิงแชมป์แมตต์ฮาร์ดี้ก็หายไปเลยแล้วก็เพิ่งจะกลับมานี่แหละนะครับหลังจากที่ turn face แล้วก็ออกจากกลุ่มแมตต์ฮาร์ดี้ก็เลยไม่มีที่ลงครับดังนั้นก็เลยกลายเป็นความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบคริสเตียนได้มาพบกับแมตต์ในคืนล้าวลานนะครับทั้งสองคนก็เลยมาต่อ story กัน ตอนนี้เนี่ยแมตต์ฮาร์ดี้โดนจับฟาดกับโต๊ะไปแล้วก็ต้องตามต่อว่าจะมาเอาคืนไหมหรือว่าฟาดไปแล้วจะจบกับบ้านเก่าไปเลยคือถ้าในมุมมองของผมถ้าเอาสองคนนี้มาเจอกันแก้ขัดก็ดีกว่าที่จะ เอาคริสเตียนมาเจอกับใครก็ไม่รู้โม้ไปวันๆ แล้วแมตต์ฮาร์ดี้ก็ไม่มีอะไรทำ สู้เอาทั้งสองคนเนี่ยมาเจอกัน แล้วก็จัดแมตช์ดีๆสักแมตช์หนึ่งให้คริสเตียนหรือว่าลูชาซอรัสก็ได้นะฮะ มันก็ดูจะมีประโยชน์มากกว่า ในด้านของคริสเจริโก้กับเอ็ดดี้คิงสตันนะครับ คือรูบี้โซโฮกับเอ็ดดี้คิงสตันเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันใช่ไหม เลยต้องมารับตีนแทน คือเห็นหลายครั้งแล้วที่แบบเอ็ดดี้คิงสตันโดนกระทืบรูบี้โซโฮก็จะโผล่มานะครับ อันนี้เนี่ยใครมีข้อมูลผมก็ฝากแนะนำด้วย อันนี้ไม่รู้จริงๆ แต่ว่า ในด้านของเนื้อเรื่องเนี่ย Blood and Guts ซัดกันไปขนาดนั้นแล้วเนี่ย เรื่องราวก็ยังไม่จบครับทุกคน คือกลายเป็นว่าจากตีกันเป็นกลุ่มก็มาแยกกันเจอแบบเดี่ยวต่อนะครับ เจริโก้กับเอ็ดดี้ โคดิโอกับเฮเกอร์ แล้วเดี๋ยวพอมึงตีกันแบบเดี่ยวๆ สักพักมึงจะมาเป็น tag team กันอีกหรือเปล่า แล้วก็กลายเป็นจับทีมกันตีกันอีกรอบนึงอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับเอ่อแต่คิดว่าไม่น่าจะเป็นกลุ่มใหญ่แล้ว เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีข่าวออกมาว่าซานทาน่ากับโอทิสเนี่ยไม่โอเคซึ่งกันและกันนะครับ คือทั้งสองคนมีปัญหากัน ตอนนี้เนี่ย unfollow Twitter กันไปแล้ว ถ้าผมอ่านข่าวไม่ผิดนะครับ แล้วก็เอ่อซานทาน่าเนี่ยได้รับบาดเจ็บที่เข่านะครับใน Blood and Guts ก็ทำให้ต้องพักยาวๆสักพักหนึ่งเลย นะครับผมก็ต้องมาดูกันว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อสำหรับเจริโก้แล้วก็เอ็ดดี้นะครับ ส่วนในด้านของเดียเคมแล้วก็กันคลับนี่แหละฮะ คือ พอแอนโทนีโบวินหายเจ็บก็แยกย้ายกันตามระเบียบนะครับ ไม่งั้นถ้ามาปั้ม tag team แปดคนทุกสัปดาห์มันก็จะน่าจะยากไปหน่อยนะฮะ แต่ว่าอยากรู้แค่ว่ามันจะตีกันเดือดไหมสำหรับคู่นี้ เพราะว่าทั้งสองทีมเนี่ย character มันไม่ได้ดูโหดสัตว์รัสเซียอะไรขนาดนั้นนะครับ ดูเป็นเป็น happy wrestler นะฮะ Gunn Club ก็จะเป็น ass boy เป็นลูกแหง่ของของบิลลี่กันนะครับ แล้วก็เดียเคลมเนี่ยก็จะเป็นแรปแรปหน่อย จะเน้นไปทางกวนโอยซะมากกว่าที่จะเป็นนักมวยปล้ำโหดๆนะครับ คือถ้าสองคนนี้ถ้าสองกลุ่มนี้นะครับมาตีกันทำเนื้อเรื่องดีๆ ผมคิดว่าก็น่าจะน่าสนใจอยู่นะครับ เพราะว่าไอ้แม็กแคสเตอร์เนี่ยก็แรปด่าได้อย่างสนุกสนานเลยทีเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ aew Dynamite นะครับ ผมอาจจะเฉยๆไปหน่อยในสัปดาห์นี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ เอาล่ะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้าใครอยากสนับสนุนผมก็สมัครสมาชิกด้านล่างนะครับ ใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เอาไว้ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ